นี่เผื่อจะได้แต่ละดอก นี่นี่ป้าป้าป้าอันนี้เห็ดอะไรนี่ เป็นเห็ดเผิงแดงนี่บอก เนี่ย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 
เห็ดสตรอเบอรี่บอก
อุ้ยนี่ไง เห็ดอะไรไม่รู้ ดอกน้อยๆ นี่ไง เห็นแล้ว วันนี้มังกี้มาหาเห็ด ดูคนหาเห็ดสิ เล่นน้ำเฉยเลย
ไม่เห็นเห็ดคือจังจาน
บอก นี่แหละ เห็นแวบๆอยู่แถวนี้ล่ะ เดี๋ยวนะ นี่เผื่อจะได้แต่ละดอก นี่นี่ป้าป้าป้าอันนี้เห็ดอะไรนี่ เป็นเห็ดเผิงแดงนี่บอก เนี่ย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 
เห็ดสตรอเบอรี่บอก
อุ้ยนี่ไง เห็ดอะไรไม่รู้ ดอกน้อยๆ นี่ไง เห็นแล้ว
เห็ดแดงๆเห็ดสตรอเบอรี่
เขี่ยไปเขี่ยไป หนูอย่ามาเหยียบมันนะ สตรอเบอรี่ มันนี่
เห็ดสตรอเบอรี่
มันมีที่ไหนเห็ดสตรอเบอรี่นี่
มันเหมือนน่ะ
อ่ะจับกล้องให้หน่อย จับกล้องถ่ายให้หน่อย จะแม่จะเอาเห็ดละเอาเร็วๆจับกล้องถ่ายให้หน่อย ได้ดอกนึงอ่ะอยู่ตรงนี้ เป็นดอกเดียว อืมแต่เราจะไม่เราจะไม่ จะไม่ตัดไปหมดนะ
นี่เห็ดสตรอเบอรี่มัน
ให้มันเกิดอีกเราจะตัดเอาแค่ ตรงนี้ ให้มันเกิดอีก เห็นไหมคะ
นี
เห็นไหมคะ
่
มีเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งหรือเปล่า อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นอีกแล้วเมื่อกี้ ตะกร้าเราอยู่ไหนนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ อ้าว เฮ้ย มันน่ารักจังเลยอ่ะ
มากมาก
นี่เห็นไหม
แม่ตรงเนี้ยเนี้ย
เออ ว้าว สองดอก
ดอกแล้ว
เอามีดอกนึงตรงนี้ตรงนี้
ดอกเล็ก
ดอกเล็กเอาไว้ให้เกิดกันเดี๋ยว ฝาอย่าพึ่งสิมันยังมีอยู่นี่
คุณเงิน
ฝาไม่ต้องเอารากมันนะปล่อยให้มัน ตัดเอา ให้มันเกิดอีก ถ้าเอาไปหมดมันจะไม่เกิดมันจะไม่มีเชื้อเห็ด
เห็ดน้อย เห็นไหมเห็ดน้อยแดงๆเนี่ยนี่น้อยแดงๆนี่
เห็ดแดงๆเลย เดี๋ยวนะ รอแป๊บนึง
เดี๋ยวไปก่อน
แถวโน้นบอกป๋า
แถวนู้น
คิดว่าเราต้องเขี่ยดูให้หมดนะเพราะว่า เหมือนมันจะมีแอบแอบอยู่แถวๆนี้
นี่ เห็ดน้อย เข้าไปใกล้มาก ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ น่าน่าจะเป็นรากมันนะ ไปตามแม่อมก่อน อ้อมอยู่นู่นนี่แม่อ้อม ตุกแม่อ้อม <laughs> มา ไปหาแม่อ้อมก่อน
ไม่เห็น
ปุ้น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 
เขี่ยไม่เป็นนะเขี่ยกันยังไงอะ
เอาใบไม้ออก
เขี่ยดูใช่ไหม มาเดินมาดูทางนี้สิ
แม่อ้อมอยู่นี่นี่ นี่แม่อ้อม มีหัวแม่อ้อม โอ้ยเจ็บล้ม
เดินย้อนกลับมาดูก่อนนะ
ย้อนกลับไปดู นี่คือตูดแม่อ้อม
เดินขาย
อะไร ย้อนกลับมาดูใหม่โอ้ เกือบล้มแหละ
เดี๋ยวจะเห็นแต่ละออก